สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับวิธีการนะครับสำหรับการปรับนะครับ calibrate นะครับหรือปรับความคมชัดนะครับในการปริ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว printer HP laserjet Pro สองร้อย Color เอ็ม สองห้าหนึ่ง เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ปัญหาที่เกิดนะครับอย่างเช่นเกิดลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเหลื่อมๆนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะเหลื่อมๆนิดนึง เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเหลื่อมๆนะอย่างเช่นสีนี้ปกตินะครับ อันนี้สีนี้จะเหลื่อมนะครับ วิธีการนะครับทำดังต่อไปนี้นะครับนะฮะไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ นะเลื่อนลงมาหรือสังเกตนะครับคำว่า System นะ Setup นะครับคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นกดตรงนี้ครับ Print Quality นะครับจากนั้นกดตรงนี้เลยครับ Color Calibrate นะครับ กดลงไปนะครับแล้วก็ Calibrate Now นะครับ นะ Calibrate นะครับจนกว่ามันจะหายนะครับจนกว่าจะหายนะฮะเมื่อ calibrate นะครับสัก สองสาม ครั้งก็ได้นะครับเมื่อเมื่อได้แล้วนะครับให้ทดลองปริ้นออกมานะครับ นะมันก็จะหายนะครับมันก็จะได้แล้ว นะครับ นะฮะ ลักษณะประมาณนี้นะครับเราเรียกว่าการ calibrate นะครับ calibrate ให้ เซนเซอร์ให้ตำแหน่งการทำงานต่างๆนั้นเป็นปกตินะครับสำหรับเจ้าตัว printer HP laserjet Pro สองร้อย Color เอ็ม สองห้าหนึ่ง เอ็น ดับเบิลยู นะครับ